Preston เจ้าของเกมอย่าง Pet Simulator X ของกลุ่ม Big Games เนี่ยอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วเวลาเขาอัปเดตเกมแต่ละทีเนี่ย คุณก็คิดดูแล้วกันอ่ะ คนเล่นต้องเยอะขนาดไหนถึงขั้น Roblox ล่มมาหลายครั้งแล้วก็เพราะไอ้ Pet Simulator X เนี่ย แล้วคนเล่นเกมเขาเนี่ยผมบอกได้เลยนะ วันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านเสียด้วยซ้ำไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอะไรที่ทำให้เขาเติบใหญ่มาได้จนถึงทุกวันนี้ และเขาจะได้รายได้สักประมาณไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ Preston นะครับผมได้เริ่มจากการทำแอปพลิเคชันในมือถือมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เริ่มทำเกม Roblox ตั้งแต่ปี 2012 ครับ 10 ปีได้แล้วนะ โดยเกมแรกที่เขาทำเนี่ยมีชื่อว่า Limited Tycoon Original ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันโดนปิด private ไปแล้วนะหลังจากมีเกมที่มีชื่อว่า Guest Defense อีกซึ่งเกมพวกเนี้ยมันจะเป็นเกมตั้งแต่สมัย Roblox ยังไม่ได้เป็นเหมือนทุกวันนี้นะ แล้วการที่เขาทำเกมอย่างเงี้ยหมายความว่าตัวเขาน่ะสามารถทำเงินในออนไลน์ได้ตั้งแต่อายุ 12-13 ปีครับ ในปี 2014 Preston ได้ทำเกมออกมาอีกนะครับ ชื่อว่า Giant Survival ครับ โดย Giant Survival เนี่ยทุกวันนี้ยังมีเหมือนยังมีการพัฒนาอยู่นะ และตัวเกมเนี่ยก็คือเอาง่ายๆคือเป็นการหนีการเอาชีวิตรอดจากไอตัวยักษ์อะยิงไปอะไรประมาณนั้นนะครับ เกมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย มันเกมแบบเล็กๆนะครับผม 2015 ครับ Preston ได้ออกเกมขึ้นมาอีกครับโดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวเก็บเลเวลอะไรทั้งหลายนะ โดยเกมเนี่ยมีชื่อว่า Time Quest Alpha ครับ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเกมมันถูกปิดไปแล้วนะ แต่ก่อนที่เกมจะถูกปิดเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนชื่ออีกนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Gears Online RPG นั่นเอง แต่ปัจจุบันก็คือปิดไปแล้วนะครับ ในปี 2016 ครับผม Preston ได้ออกเกมขึ้นมาอีกครับ โดยเกมที่เขาออกมาเนี่ยมันมีชื่อว่า Four Trees ครับ โดยเกมนี้เนี่ยก็ถ้าให้ผมนึกภาพออกก็คงจะให้อนุมานว่ามันคือ Fortnite แต่ไม่ใช่การยิงกันเลยนะ ก็คือเหมือนเป็นการก่อสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่อะไรไปเรื่อยเอาชีวิตรอด แล้วก็ได้มีเกมออกมาอีกนะครับผมนั่นก็คือ Giant Survival 2 ครับ ซึ่งเกมเนี่ยก็คือแบบเดียวกับ Giant Survival ภาคแรกเลย แต่แค่มันคือคนละภาค ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันปิดไปแล้ว ซึ่งผมคาดว่าเขาก็น่าจะ merge มารวมกันแหละว่าเออมันคือเกมอะไรประมาณนี้นะ ในวันที่ 22 กันยายน 2017 ครับ Preston ได้ออกเกมมาที่มีชื่อว่า Disaster Dome ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมให้เราเอาชีวิตรอดจากการเกิดภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งไม่ใช่ Natural Disaster นะ แต่คือคล้ายๆกันแต่ว่าไอ้ Disaster Dome เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ให้เราทำการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากตัวสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนั้น ซึ่งเกมนี้ผมว่าเป็นเกมที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะ ก็ถือว่ามีคนเล่นนะและตอนในขณะเดียวกันนะครับ ประมาณปี 2017 เนี่ย Preston ก็เคยได้ออกมาเหมือนโพสต์นะครับ ว่าเออเนี่ยเขามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องไอเดียที่เกมที่เขาจะทำกับ Coilist ครับ ซึ่ง Coilist เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาเป็น CM ของทาง Big Game ครับ ซึ่งถามว่า CM คืออะไร ผมตอบตรงๆเลยนะ ไม่รู้ครับ <laughs> ในปี 2018 นะครับผมนะ Preston ได้ทำการฟอร์มทีมที่มีชื่อว่า Big Game Simulator ออกมา และเกมแรกที่เขาทำนั่นก็คือ Metal Detecting Simulator ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็คือแนวการเล่นเนี่ยซิมแนวเดียวกันกับพวกแบบ pet sim เลย แนวเดียวกันนี้เลยคุณลองดูดิเห็นป่ะ เปิดประตูนี่เนี่ยมันการเก็บของหาเงิน พอเก็บเงินถึงก็ไปซื้อปลดล็อกประตูเเรื่อยๆเรื่อยๆคือแบบเดียวกับ Pet Sim นะครับ ต่อมาเนี่ยได้มีเกมที่ออกมาในชื่อของ Big Game Simulator อีกนั่นก็คือ Knife Royale แต่ว่าเหมือนเกมจะหายไปเลยหาไม่เจอครับ 1 มิถุนาครับผมในปีเดียวกัน ได้มีการ spoil เกี่ยวกับ Pet Simulator ออกมา และวันที่ 4 สิงหาครับ Pet Simulator ก็ได้ถือกำเนิดออกมาครับ และผลตอบรับเนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าโคตรดี เพราะการที่เขาเปิดเกมแค่วันแรก แล้วมีคนเล่นพร้อมๆกันถึง 50,000 คนเนี่ย ผมว่ามันเป็นจำนวนที่ถือว่าโอเวอร์มากๆ และเกม Pet Simulator X เนี่ยก็ได้มีการอัปเดต อัปเดต อัปเดตมาเรื่อยๆ ถึง 15 ครั้งกันเลยนะครับ แถมยังได้รางวัล Bloxy อีกต่างหากในสาขาของ Mobile Games of the Year นะครับ
Pet Simulator. Royale High. Adopt Me. Work at a pizza place. Congratulations to the creators of Pet Simulator for creating irresistible gameplay for its players, no matter where they go.
ในปี 2019 ครับผมนะ ทีม Big Games เนี่ยได้ทำงานออกเกมที่มีชื่อว่า Build and Survive ขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ Tower Defense แต่ว่าไม่ได้เป็นการวางป้อมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็คือให้เราเนี่ยสร้าง Object ต่างๆ สร้างกำแพงสร้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยิงศัตรูไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาในฐานของเราอะไรประมาณนั้นนะครับ เกมต่อมานะผมในปีเดียวกันเขาได้ออกมาถึง 2 เกมกันเลยเดียวที่เป็นเกมที่ดังและมีชื่อเสียงมากๆ ทุกวันนี้ยังมีคนเล่นอยู่เลยนะ นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Big Paintball ครับ Big Paintball เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่เป็นเกมแนว FPS ของกลุ่ม Big Games ซึ่งเป็นเกมที่ผมบอกเลยว่าสนุกมากเลยนะ และทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่เลย แต่เกมที่2เนี่ยตอนนี้คนเล่นไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แล้ว นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Pet Sim 2 นั่นเอง ซึ่ง Pet Sim 2 เนี่ยผมต้องบอกตรงๆเลยว่าผลตอบรับเนี่ยออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกับตอนภาคแรก เพราะ gameplay เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกๆไปในหลายๆเรื่องเลย มันก็เลยทำให้ตัวเกม Pet Sim 2 เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ไปต่อ ในปี 2020 นะครับผมนะ กลุ่มของ Big Games เนี่ยได้ทำการออกเกมที่มีชื่อเสียงออกมา 1 เกม ซึ่งณตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นเช่นกัน และเกมนี้ผมเคยติดด้วย นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า My Restaurant นั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสนุกนะ เป็นเกมแนวคล้ายๆ Restaurant Tycoon อ่ะ เป็นเกม Tycoon ครับ อัปเกรดร้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นเนาะ และในวันที่ 26 มิถุนายน 2021 ครับ Big Game ก็ได้ปล่อย teaser ตัวใหม่ออกมาใน YouTube ครับ ซึ่งเป็น teaser ที่เกี่ยวกับ Pet Simulator X นั่นเอง เชื่อไหมว่าหลังจากที่Big Games เขาเลือกจะปล่อยตัว teaser ตัวนี้มาเนี่ยถือว่าเป็นที่ฮือฮาใน community Roblox กันมาก เพราะว่าคนรอติดตาม Pet Sim เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เหมือนกับว่าแอบผิดหวังกับตอนภาค 2 ว่าเอ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้วะ ทีนี้ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันมีภาคใหม่ก็เลยรู้สึกแบบน่าสนใจ และในวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ Pet Simulator X ก็ได้ทำการเปิดตัวออกมา แล้วเปิดตัวไม่กี่วันเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าเกม Pet Simulator เนี่ยได้ถูกขึ้นไปติดในหมวดของ Top Earning ของ Roblox กันเลยทีเดียว ซึ่งผมบอกได้เลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยยังไงอะคนเติมกระจัดกระจายแน่นอนครับยังต่ำๆเนี่ยผมตีให้เลยเป็นวันละล้าน Robux ครับผมไม่ได้พูดเล่นด้วยเผลอๆมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเกมมันเปิดแรกๆอะคนก็ต้องอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น เพราะแค่ game pass ธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดคุณลองมาดูที่หน้าเกมของ Pet Simulator X เนี่ยหมื่นกว่า Robux กันนะครับรวมมูลค่าของทุก game pass นะแต่คนจะซื้ออันไหนไม่ซื้ออันไหนนั่นก็คือความสมัครใจของเขาที่อยากจะซื้อหรือไม่ซื้อเนาะทีนี้ Preston ก็ ได้คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาอยากได้เงินมากกว่านี้เขาจะต้องทำยังไง แน่นอนครับเขาก็ทำสิ่งที่เขาเรียกว่า Merchandise ออกมาสิตุ๊กตา Pet Simulator X ครับตุ๊กตาทั้งหลายเนี่ยที่เขาเอาออกมาขายเนี่ยและเขาสามารถที่จะเอาตัวโค้ดที่สามารถได้ของในเกมเนี่ยไป redeem ด้วย redeem เอาเป็น item ในเกมได้ด้วย พอคนรู้กันอย่างนั้นน่ะคนก็แห่กระหน่ำซื้อเลย และทุกคนเชื่อไหมครับว่าไอ้ตุ๊กตาพวกเนี้ยขายดิบขายดีมาก จนถึงขั้นมีคนเอามา resell ใน eBay ซะด้วยซ้ำไปเนี่ยเป็นราคากว่าพันเหรียญเลยนะ แล้วก็มีคนคาดเดาหลายคนเลยนะครับว่าการที่ Preston เนี่ยออกตุ๊กตาพวกเนี้ยมาขายใช่ไหม Preston เองเนี่ยมีสิทธิ์ได้ถึงรอบละมากกว่า 100,000 US ดอลลาร์ซึ่งถามว่า 100,000 US ดอลลาร์ในประมาณกี่บาทครับ 3-4 ล้านกันเลยทีเดียว และประเด็นคือเขาเนี่ยขายตุ๊กตาหรือทำแบบเนี้ยหลายครั้งมากเลยนะ คุณคิดดูแล้วกันอย่างสมมติ 10 ครั้งก็ 3-40 ล้านแล้วครับ คิดง่ายๆ แล้วไหนจะมีเรื่อง NFT ที่ Preston เคยทำอีกต่างหาก และราคาก็พุ่งสูงเหมือนกันนะ แล้ว Pet Simulator X เนี่ยผู้เล่นถือว่ากระฉูดมาก เคยกระฉูดถึงขั้นที่สูงเป็นอันดับ 2 ของประวัติการ Roblox กันเลยทีเดียว แล้วไหนจะมีของเล่นอื่นๆที่เขาเคย collab ด้วยกับ Pet Simulator X อีกต่างหาก และไหนจะ game pass บางอันที่ Preston เนี่ยเลือกจะวางขายในราคาหลักแบบหมื่นสองหมื่น Robux อ่ะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่ Preston เคยทำทั้งหมด ผมว่ารายได้ของ Big Games และตัว Preston เองเนี่ย น่าจะสูงเป็นอันดับต้นๆ ของประวัติศาสตร์ Roblox เลย และผมบอกเลยว่ารายได้ของเขาเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยต้องได้มีหลักแบบ 500 ล้านขึ้น ผมบอกได้เลยว่ารวยเละครับ